สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลธาตุลมนะคะคลิปนี้มาเจาะความรักชาวราศีตุล ก็เดือนหน้าจะเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะเรามาดูล่วงหน้าเลยทีเดียวค่ะ ชาวราศีตุลคะ มาดูว่าพลังงานความรักชาวราศีตุลอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงวันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรัก ใครกำลังจะเข้ามาหา ชาวราศีตุลแล้วก็ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับการติดต่อจากใครคะ ชาวราศีตุล ใบแรกเลย เวลา timing ของเวลากำลังจะมาถึง ชาวราศีตุล ความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนแห่งวันวาเลนไทน์ คุณต้องการใครบางคนที่เข้ามาเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึก ปลอดภัย มีความสุขและผูกพัน ใครบางคนจะเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณ เติบโตด้วยความ สุขด้วยความอุดมสมบูรณ์มาก เพราะว่าใบนี้คือ abundance positive mindset manifest gratitude คุณได้รับพร ได้รับ เหมือน สิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ ชาวราศีตุลจะได้เจอคู่ที่เติบโตไปด้วยกัน คู่ที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน คู่ที่เป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์ คู่ชีวิตคู่แท้ ที่สร้างเนื้อสร้างตัวกันด้วยกันจริงๆนะคะ หรือว่าคู่ที่แบบเข้ามาทำให้คุณมีจุดเปลี่ยนของความคิดแง่คิดไลฟ์สไตล์ทัศนคติด้วยเช่นกัน ทีนี้ชาวราศีตุลต้องบอกว่า trust ใน timing สิ่งที่คุณเคยเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาจะถูกเยียวยาได้เริ่มต้นได้รู้จักกับผู้คนใหม่ๆ และสิ่งที่สำคัญคือ ตัวเลือกกำลังจะเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือบริบทบทบาทใหม่ของความรักที่จะทำให้เหมือนคนสองคนรู้สึกว่า เจอกันครั้งแรกแล้วรู้สึกผูกพัน แต่มันคือคืนแรกวันแรกที่ยังคงรอคอยการพิสูจน์ในความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลคุณจะได้เจอใครที่ เขาไม่ได้ ให้ความเพ้อฝันกับคุณในคืนแรกเลย หรือกำลังเจอความสัมพันธ์ที่แบบมันมันรู้สึกรวดเร็ว มันรู้สึกผูกพันมาก แต่ว่ามันจะชะลอความรู้สึกที่ช้าลง ไม่ว่าจะเป็นความห่าง ความแยก หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าเกิดในเรื่องราวของใครบางคนกำลังคิดถึงคุณ ใครบางคนกำลังคิดเกี่ยวกับคุณ ใครบางคนกำลังเป็นห่วงคุณ และกำลังกังวลเกี่ยวกับอนาคต ระหว่างคุณและเขา นั่นหมายถึงว่าคนคนนี้ต้องมีมีความคิดเป็นผู้นำ มีคุณไว้ในอนาคต มีคุณไว้ในความคิด แล้วก็คิดวางแผน ถึงอนาคตระหว่างคุณและเขา เพราะฉะนั้นเหมือนอะไรบางอย่างที่เร่งรีบ รีบร้อนกับพลังงานความรักจะเหมือนถูกแยกออกนะคะ หรือว่าให้แบบกลับมา อยู่กับตัวเอง กลับมาเหมือนสร้างความสัมพันธ์ ความเชื่อในความพลังแห่งคู่รักคู่ชีวิตใหม่ มาดูสำรับนี้กันนะคะ ว่าความรักของชาวราศีตุลในเดือน แห่งความรักวันวาเลนไทน์ สิ่งใดที่ไพ่อยากจะบอก ดี วาย Universe ต้องการจะบอกอะไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้น คุณต้องการ คุณต้องการเวลาชาวราศีตุลนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรมาก็ตามในอดีตที่ผ่านมา คุณต้องการเวลาของการได้ผ่อนคลายหรือปลดล็อกบางอย่างที่เป็นอีโก้ในตัวเอง คุณกำลังได้เชื่อมโยง connection กับใครบางคนที่เข้ามาทำให้คุณถูกปลดปล่อยกับพลังงานที่คุณติดอยู่กับพลังงานที่ มี อีโก้อัตตาในตัวเอง เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าผ่อนคลายค่ะ ไม่ว่าชาวราศีตุลคุณกำลังเจอความรักอะไร คุณจะถูกปลดปล่อยผ่อนคลายด้วยพลังงานด้วยตัวเอง นั่นหมายถึงถ้าคุณมีขอบเขต ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเอง หรือว่าคุณกำลังปิดกั้นอะไรบางอย่าง ความรักครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและเป็น ความรักครั้งใหม่ ตัวตนของคุณในรูปแบบใหม่ได้จากการที่คุณเคารพตัวเอง ใส่ใจตัวเอง แล้วก็รักตัวเอง ฮิวตัวเองนะคะ แล้วก็ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา ดึงดูดความรักที่โรแมนติก ดึงดูดความรักที่ เขาจะดูแลคุณ support คุณ ทำให้คุณเติบโต ทำให้คุณและเขาได้เติบโตไปด้วยกัน คุณกำลังเจอความรักที่แบบบริสุทธิ์มาก คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เขารู้สึกว่า เขาอยากให้คุณสนใจใส่ใจเขานะคะ เหมือนกับว่า อะไรก็ตามมันอาจจะมีความน้อยใจเกิดขึ้น มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เพราะใครบางคนกำลังรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใส่ใจเขา ไม่ได้แคร์เขาอะไรแบบนี้นะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วเหมือนบริบทบทบาทของการแยกห่างหรือความไม่เข้าใจกันจะทำให้คนทั้งสองคนปรับจูนเข้าหากันได้ เหมือนต้องเปิดใจต้องพูดคุย อีโก้อัตตาความอีโก้ทำให้คนทั้งสองคนรู้สึกว่าไม่แคร์และไม่สนใจกัน แต่มันมี ความซับซ้อนของความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ทำให้ อะไรที่มันดูยากดูเหน็ดดูเหนื่อย ทำให้ช้าลงใจเย็นลงปล่อยอารมณ์ความรู้สึกให้เป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนกับว่าความรู้สึกข้างในเราอาจอยากพูดสิ่งนี้อยากทำสิ่งนี้ แต่เราไม่ทำไม่ไม่อะไรแบบนี้นะคะ ปฏิเสธตัวเอง เพราะฉะนั้น Destiny เกิดขึ้น Space เกิดขึ้น คุณและเขาต้องการเวลาที่จะได้เรียนรู้รู้จักกัน ได้ตระหนกตกผลึกวิเคราะห์กับอะไรบางสิ่งอย่างที่เป็นพลังภายในตัวเอง กับอดีตที่ผ่านมาที่เคยเสียใจ หรือเรื่องราวปัญหาระหว่างคุณและเขานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างกำลังทำให้คุณได้เข้าใจความรักที่ลึกซึ้ง ความรักที่เติบโตไปด้วยกัน ความรักที่มีคุณค่าระหว่างกันและกันนั่นเองนะคะ ใครบางคนกำลังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีมาก คุณเป็นคนที่ perfect และดีมากๆ มากกว่าเขานะคะ นั่นหมายถึงคนคนนี้อาจจะผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณคุณน่าทึ่งและคุณ Amazing มากๆ คุณอาจจะเจอเขา แบบเหมือนพรหมลิขิตโดยบังเอิญแต่ไม่บังเอิญนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานความรักสำหรับนี้ของชาวราศีตุลเป็นตัวของตัวเองค่ะ นี่คือสัญญาณของการที่คุณรักตัวเอง You deserve in love และคุณกำลังได้เจอใครบางคนที่ที่คุณเจาะจงอยากเจอ เช่นคุณจะมีสเปค คุณจะตั้งสเปคไว้จะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เท่านั้น เหมือน inner ภายในใจของคุณกำลังค้นหาคนคนนั้นอยู่ แล้วคนคนนั้นจะปรากฏตัวให้คุณได้เห็น อย่ายอมแพ้กับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณเจาะจงที่คุณอยากที่จะเจอสเปคของคุณไลฟ์สไตล์หรือ รูปร่างหน้าตาหรืออะไรบางอย่างที่ inner หรือว่าจิตวิญญาณของคุณจำเขาได้เหมือนข้างในของคุณกำลังรู้ว่าแบบเขาคนนั้นคือใครที่อยู่ภายในของคุณ เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบคุณออกไปเดทหรือว่าคุณไปพบเจอผู้คนใหม่ๆ หรือคุณเปิดประตูหัวใจเปิดทางและเปิดโอกาส คุณจะได้เห็นผู้คนใหม่ๆ คุณจะได้เห็นเขาคนนั้น คุณจะจำเขาได้ สัญชาตญาณหัวใจจิตวิญญาณของคุณจะจำเขาได้ In the near future has come as a surprise ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณในความรัก อาจจะได้รับการติดต่อ ได้รับการพบเจอ พูดคุยกับใครบางคนที่คุณรู้สึกรอ และ Secret ความลับ ความลับในความสัมพันธ์ของใครบางคนกำลังเกิดขึ้น ความจริงกำลังจะปรากฏ นั่นหมายถึงว่าใครที่แยกห่างหรือมีประเด็นอะไรกันนะคะ จะกลับมาพูดคุยความจริงบอกความรู้สึกของกันและกันนั่นเอง ประตูเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ เหมือน เส้นทางความรักของคุณ กำลัง ได้ยอมรับกับความจริง สิ่งที่เกิดขึ้น เปิดได้เปิดประตูหัวใจอีกครั้งได้ยอมแพ้ พลังภายในของตัวเอง นั่นหมายถึงว่าคนโสดใครที่รอคอยความรักรู้สึกว่าโอ้ยังคงรอคอยความรักอยู่แต่แบบเสียใจกับสิ่งอดีตอดีตที่ผ่านมาเหลือเกินนะคะ เปิดทางและเปิดใจค่อยๆเรียนรู้กับความรักครั้งใหม่กับมิตรภาพครั้งใหม่ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอผู้คนมากมายบนโลกใบนี้เลยนะคะ ที่จะพาคุณไปสู่การแต่งงานนะคะ นี่คือ wedding rings นะคะ wedding เกิดขึ้นนะคะ taking your relationship to the next level one step at a time นะคะ Charisma คุณกำลังดึงดูดความรักเข้ามา เหมือนเสน่ห์ของคุณความเป็นตัวของตัวคุณเอง และคนที่คุณเจาะจง เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการใคร คุณรู้ว่าใครอยู่ในหัวใจของคุณ คุณรู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณมั่นใจมากๆว่าคุณจะได้เจอเขา ความเชื่อมั่นมั่นใจทำให้คุณได้เหมือน เหมือนความรักไหลมา ความรักตามหาคุณนะคะ และนี่คือสัญญาณของ wedding การแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสวยงามมากๆที่สุดนะคะ จริงๆค่ะ ชาวราศีตุลคุณจะได้เจอคู่ชีวิตคู่แท้ความรัก ที่พาคุณและเขาเติบโตไปด้วยกัน พลังงานความรักชาวราศีตุลในเดือนแห่งวันวันวาเลนไทน์ บางท่านได้แต่งงานขยับสถานะความสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจกับใครบางคน retreat It's time to disconnect from the world นะบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาแห่งโรแมนติกหรือว่าฮันนีมูนกันในช่วงวันวาเลนไทน์ก็ได้นะคะ ชาวราศีตุล Yes ค่ะ this is your soulmate คุณกำลังได้เจอ soulmate ของคุณจริงๆ เนื้อคู่จริงๆ ที่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปสู่การฮันนีมูนนะคะ ระหว่างกันและกันการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็การมีพื้นที่ระหว่างกันและกัน การให้เกียรติการเคารพกันนะคะ Work on your partnership คนคนนี้เป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆด้วย เหมือนความสัมพันธ์กำลังขยับไปสู่ step ของคู่ชีวิตการแต่งงานแล้ว หรือว่าการได้ให้อภัยให้โอกาสซึ่งกันและกันอีกครั้งในความรักความสัมพันธ์ สำหรับบางท่านชาวราศีตุลนะคะ very soon เร็วๆนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าในเดือนวันวาเลนไทน์หรือก่อนนั้นเร็วกว่านั้นก็ได้ที่คุณจะได้เจอกับเขาหรือว่าปรับความเข้าใจกับใครบางคนนะคะ เคลียร์อะไรที่คุณต้องการ อะไรที่เรารู้สึกว่าวิ่งตาม พยายามฝืน ถอยกลับมา free yourself free ตัวเองค่ะ กลับมา control ตัวเองนะคะ อะไรที่แบบเป็น ที่ไม่ใช่ตัวเรา เรายากที่จะ control ปล่อย financial and career สถานการณ์ความรักชาวราศีตุลตอนนี้ สะท้อนถึงการงานแล้วก็การเงินนั่นหมายถึงคุณกำลังได้เจอคู่ชีวิตที่เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่าโฟกัสการงานการเงิน หรือว่าคุณเหมือนกันที่คุณอาจจะโฟกัสการงานการเงินอยู่ก็ได้ forgiving and learning ค่ะ การเรียนรู้แล้วก็การให้อภัยของกันและกันกับชาวราศีตุลในความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ บางท่านก็อาจจะยังไม่ถึง timing ของการแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้เช่นกัน แต่ว่าอาจจะเพิ่งเรียนรู้รู้จักกัน หรือว่าอยู่ในโหมดของการที่ต่างคนต่างยุ่ง ต่างคนต่างเหนื่อย หรือว่าโหมดของความเงียบ ความห่าง ความแยกกันเกิดขึ้นนั่นเอง Temperance the Hermit และ Ace of Wands นะคะ การโยกย้าย การ control energy ของตัวเอง แล้วก็เพื่อเจอสิ่งที่ดี เพื่อค้นหา ตามหาคนคนนั้น หรือรอคอยบางสิ่งอย่างที่จะเกิดการ spark ของความสัมพันธ์เกิดขึ้น คุณอยู่ในจุดในช่วงของการค้นหาความรู้สึกของตัวเอง การหาคำตอบบางอย่างภายใน และการได้เหมือนจุดประกายความรักความผูกพัน สัญญาณของ passion ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันนั่นหมายถึงถ้าเป็นคนโสดรู้สึกว่าความรักกำลังจะเข้ามา อาจจะมีใครแบบ เอ๊ะ ทำให้คุณเอะใจ เอะใจว่า เอ๊ะ เขาเหรอ เอ๊ะ ความรักเหรอ นี่คนที่ฉันตามหาหรือเปล่า อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเรายังไม่ลงสนามจริง นั่นหมายถึงเปิดทางเล่นแอปพลิเคชัน หรือว่าออกเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใน ในโลกแห่งความเป็นจริง มันจะ มันจะ มันจะเป็นทรายแบบนั้นที่เข้ามาในโลกออนไลน์ แต่คุณต้องลงสนามจริงด้วย คุณถึงจะรู้ว่าใครคนนี้ใช่ เพราะว่าจิตวิญญาณของคุณ ความเชื่อ ความศรัทธา ความรู้สึกของคุณกำลัง connect กับสิ่งนั้นบนโลกแห่งความจริง ความรักรักแท้ที่เกิดการแต่งงาน คือต้องบนอยู่บนพื้นฐานความจริงและโลกแห่งความเป็นจริง และความเป็นธรรมชาติของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่ต่างจากคุณ คุณกำลังเจอใครที่เขามีโลกส่วนตัวของตัวเอง เป็นคนที่อ่า เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่หรืออายุไล่เลี่ยกัน หรือว่าอายุมากกว่าก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีตุล เหมือนกับความ คุณมีความละม้ายคล้ายกันนะคะ Page of Pentacles คุณมีความเป็นอาจจะส่วนสูงเท่ากันนะคะ อะไรแบบนี้ หรือว่าไม่ต่างไม่สูงกันไม่ไม่สูงมาก ความสูงไล่เลี่ยกัน รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันหุ่นละม้ายคล้ายกันนะคะ เหมือนพลังงานแบบมีความ ละม้ายคล้าย มีความเป็นคู่ชีวิต เป็นเพื่อน เป็นหุ้นส่วนชีวิตกันแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบโอ้โห ดูสูง ดูเท่ ดูสวย ดู หน้าตาดีอะไรแบบนี้เลยด้วยเช่นกันนะคะ King of Cups ได้เจอคนที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่อบอุ่นและมีเสน่ห์ จิตใจดี เป็นพ่อม่าย แม่ม่าย หรืออายุมากกว่าคุณ สิบ กว่าปี หรือว่าอายุไล่เลี่ยกันอย่างที่บอกนะ King of Cups คนที่มีสายสัญชาตญาณความรู้สึกของสุภาพบุรุษ เป็นผู้ที่เข้าใจผู้ผู้อื่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นคนกลายเป็น The World เป็นระดับผู้นำ หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือเป็นคนที่มีอิสรภาพ ในชีวิตทุกด้านเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ชอบธรรมชาติ ชอบความยุติธรรม รักความยุติธรรม แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะในตัวเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความเซ็กซี่ เป็นคนที่ luxury เรียบหรู ดูดี มีอีโก้ มีความเชื่อมั่น และก็ชอบความยุติธรรมมาก มีอิสรภาพ มีเสถียรภาพในด้านของการเงิน หรือว่าเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวของตัวเอง ทำงานที่บ้านหรือทำงานที่เป็น ดี ไอ วาย นะคะ มีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไว ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เหมือนอนาคตความรักของคุณจะได้โยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานที่อาศัย หรือว่าจะได้แต่งงานขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าจะได้พบเจอกับเขาคนนี้ที่นำคุณไปสู่ความเชื่อในพลังงานของ The World ความรักครั้งใหม่ ความรักที่เปลี่ยนแปลงคุณไปสู่โลกใบใหม่ของคุณจริงๆ สวยงามมากๆ ชาวราศีตุล นะคะ เพราะว่า Justice เกิดขึ้น นี่คือคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอใครที่ทำในสิ่งที่ใช่ในสิ่งถูกต้องกับคุณ เขาจะรักความยุติธรรม แล้วก็ทัศนคติไลฟ์สไตล์ของคุณที่เป็นไปทางเดียวกันค่ะ คนคนนี้นะคะ คุณจะรู้ว่าเขาคนนี้คือคู่ชีวิตสามารถปรึกษาพูดคุยได้ทุกเรื่อง ไม่มีความลับต่อการเปิดเผยทุกอย่างนะคะ สวยงามมากๆเลย คือคุณและเขามีความแตกต่างนะ แต่จะมีความละม้ายคล้ายกันมากเลย เพราะว่าเหมือนกับเขา เขาจะรับฟังคุณทุกเรื่อง เขาจะเข้าใจคุณ เขาจะโรแมนติกกับคุณ สวยงามมากๆค่ะ วันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก สวัสดีค่ะ